คอมเมนต์ล่าสุดของโม อมีนาค่ะ แห่ส่งกำลังใจกับกระแสข่าวนี้นะคะ ที่ต้องส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย สำหรับสาวโมออกมาเปิดเผยอาการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ที่ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ก่อนหน้าที่เป็นข่าวลือไป โซเชียลเองเสนอข่าวไปก่อนหน้า มดดำได้มีการรายงานเรื่องนี้ข่าวใส่ไข่นะคะ ไม่มีใครเฉลยว่าเป็นใครค่ะ แต่โมเองก็เฉลยว่าเป็นอ๋อม มันควรจะรักษาสิทธิส่วนบุคคล ควรจะให้เขาพูดเอง คือเราก็ไม่รู้สภาพจิตใจมันเป็นยังไงนะ ความจริงเนี่ยมันอาจจะยังไม่อยากเป็นข่าวหรอก เราไปอ่านใจเขาไม่ออกหรอก เขาอาจจะคุยกันมาหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ เอาจริงๆ เอาง่ายๆ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นควรจะเป็นผู้จัดการพ่อแม่เขา คนในครอบครัวเขาที่ออกมาพูด โมเองไม่ได้เป็นเมียเขา ไม่ต้องออกมาพูด นึกออกปะล่ะ ต่อมาชาวโซเชียลเข้าไปบุกถามถึงทาง ไอ จี ว่าเห็นพี่มดดำเองพูดไหมคะ ซึ่งทางโมเองก็เข้ามาตอบว่าฟังค่ะ รู้สึกแย่ค่ะ แต่เข้มแข็งเพราะเรารู้เจตนาเราดี คนอื่นช่างเขาค่ะ คุณไม่เข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าณตอนนั้นหรอกค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ไม่ตอบก็โดนว่า ตอบก็โดนว่า ค่าเท่ากันไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกค่ะ เพราะไม่ใช่พี่น้องเขาแท้ๆ ที่พูดเพียงเพราะว่านักข่าวถามเหมือนกับว่าคือรู้อยู่แล้ว เพราะปกติก็ไม่ได้แบบว่าคมข่าวอะไรขนาดนั้น พูดเพียงเพราะคิดว่ารู้อยู่แล้วและให้กำลังใจที่เหลือใครจะคิดยังไงไม่สนค่ะ เรารู้ว่าเราทำอะไรมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ได้มีการเปิด เผยและพูด
I don't deny there's some strange
ถึงคอมเมนต์นี้ค่ะ
evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today.